ตอนที่แบบ มะนาวกลับมา เขาก็ตกใจถูกไหม
ครับ
เขาก็วิ่งไปในห้อง พอไปหลบในห้องปุ๊บ เสร็จแล้วก็ เหมือนในคลิปอะ ไม่ได้แบบว่า ไซไลน์ หรือเขาทำงานอะไรเงี้ยนะครับ คือเหมือนเขาไปเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว พอดี ไอ้ ก็แวะ เพื่อ อะไรอะเขาคงไปดื่มมาแล้วก็เดี๋ยวเจอด่านตำรวจอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแวะหลบด่านตำรวจก่อน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวโดนเป่า เขาก็เลยแบบ
ครับ
หลบมาที่คอนโดก่อน คือสงสารมะนาวเขานะฮะอย่า ไปเขียนอะไรเยอะเลย มันจริงๆความผิดมันก็ผิดที่ผมมาแหละที่แบบอนุญาตให้คน เขาเข้ามา
พี่ได้ถาม
จริงๆเขามี ผมติดต่อมาข่มขู่เหมือนกัน
ผมขู่ว่าอะไรพี่
ครับ
ผม
แต่แบบเรียกร้องค่าเสียหายอย่างนี้อย่างนี้ฮะ ก็ หลายตังค์อยู่แต่ ตอนนั้นคือผมก็ยุ่งไงผมก็บอก เดี๋ยว ไว้มีอะไรก็ คุยบอกเพื่อนผมมาแล้วให้เพื่อนผมมาบอกผมแล้วกัน พอเกิดเรื่องผมก็ นะตามง้อแฟนอย่างเดียวไม่สนใจอย่างอื่นแล้วแหละ